เราจะไปปิกนิกกัน เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ สวยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JuneWanwimol นะคะ วันนี้เนี่ยจูจะพาทุกคนออกไปข้างนอกกันค่ะเราจะไปปิกนิกกันเย้คือสืบเนื่องจากการที่จูน่ะไปเห็นเขาแบบชอบไปปิกนิกกันแบบว่าปูผ้าแล้วก็แบบตามสนามหญ้าอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีแบบขนมมี prop ต่างๆ แล้วก็แบบนั่งถ่ายรูปเกาหลีเกาหลีกันนะคะแล้วก็อยากไปใช้ชีวิตแบบวิถีเน็ตไอดอลบ้างนิดนึงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปลองดูนะคะ ตอนนี้จูก็แต่งหน้าทำผมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปกัน ตอนนี้นะคะ จูก็ถึงที่สวนลุมแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอพรรคพวกของเราเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินตามหาก่อนว่าอยู่ตรงไหนกัน แล้วคือมันกว้างมากทุกคนก็เลยไม่รู้ว่า
เออ
จะเริ่มจากตรงไหนดีเฮ้ยเราฝั่งซ้ายได้ไหมสวยฝั่งซ้าย
อ่ะเดี๋ยว <laughs> อ่ะปะปะปะ
ไปไปแต่เราจะต้องข้ามสะพานนี้อ่านั่นไง เราเจอแล้วนะคะพรรคพวกของเราสองคนกำลังยืนจัด prop จัดปูผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อย เพราะเมื่อเราไปถึงเราจะเริ่มถ่ายเลยทันที พี่อันพี่เกมเย่มา นี่นะคะก็เป็นผู้ช่วยของจูนทั้งสองคนนะคะ อันนี้เป็นพี่เกมนะคะ เป็นตากล้องที่จูนรู้จักมานานมากหลายปีมาก แล้วก็ถ่ายกับคนนี้แบบอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็คนนี้พี่อันนะคะ
อ่า
เป็นเพื่อนของพี่เกม พี่อันเนี่ยเป็นแบบฝ่ายทำ prop อะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยว prop สวยๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้เนี่ย prop เยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ อันแรกเลยเป็นบลูเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ พายผลไม้ทูน่าครับ วันนี้เราจะทำแซนด์วิชกันไม่รู้หรอไม่รู้ <laughs> เราจะทำแซนด์วิชกันเพราะเรามาปิกนิกไง จิบชาเบาๆ
ง่าย
เออ สไตล์แบบเน็ตไอดอล
ๆเออ
มีกราโนไวฟ์นะคะ แล้วก็มีแครกเกอร์ มีขนมปัง วาฟเฟิล คัพเค้ก เออ ขนมปังฝรั่งนี่ไง แบบดูผู้ดีปะ
เออ
มีผักที่จะเอามาทำสลัด ตอนนี้ขอจัดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วเลยแล้วกันเนาะ ค่ะ ก็เรามาปิกนิกกันนะคะ จูก็เลยจะมาทำอะไรง่ายๆทานกัน หิวยังครับ
อยู่แล้ว
หิวแล้วนะคะ จูก็จะมาทำทูน่าสลัดนะคะ ก็ง่ายมากๆ แล้วก็ healthy ด้วยนะครับ
ต่อไปนี้จะเป็นโจทย์นะครับ คือทุกคนจะต้องใช้มือถือตัวเองสร้าง Content เมนูที่ตัวเองรังสรรค์ออกมา
ก็คือถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปให้ดูสวยที่สุด และเกณฑ์ในการตัดสินครั้งนี้เนี่ยก็คือรูปของใครที่ไปอยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท พินเทอเรสต์ ได้แบบไม่รู้สึกเก้มเขิน คนแรก present
ชื่อเมนูว่าขับแซนด์วิชกินแล้วผอมตลอดชาติค่ะ
สายฝนที่โปรยปราย
เออ
โอ้ คนนี้เป็นคนโปรย
เออ
ถอนตัวทันไหมครับ
อ่ะ
ส่วนอันนี้นะครับก็คือเป็นชื่อเมนูก็คือ Waffle Blue Story นะครับ Waffle ที่เรียบง่ายค่อยๆกินครับทำมาเพื่อแบบถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
เออ อ่า
คำพูดคำจาดูเป็นตากล้องมาก
ใช่
เออ
คนที่รูปควรไปอยู่ใน Pinterest มากที่สุด นั่นก็คือ อันค่ะ จะบอกว่ารูปทั้งสามคนน่ะไปอยู่ใน Pinterest ได้ แต่อย่างของคนนี้เขาคุมโทนทุกมุมไว้เป็นสีขาว
ขอดู
แล้วอาหารนะมันก็ดูแบบใกล้เคียงกับอาหารที่กินได้ที่สุด
ฉันไม่ได้แต่งด้วยกล้องสด
โอเค
หรอจริงมะเนี่ย
เจ็บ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 
ตะกี้กินกันไปอิ่มประมาณนึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะมาถ่ายรูปกันเลย ใครที่สงสัยว่าจูนแบบถ่ายรูปทีนึงกี่ภาพ หรือมุมไหนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แบบเรียวๆค่ะ ไปค่ะ
ภาพในหัวนะครับก็คือเนี่ยก่อนก่อนปูนี่คือคิดไว้คิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าจะให้น้องจูนเนี่ยนอนหงายบ้างคว่ำบ้างเหมือนนอนเล่นแบบปิกนิกอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุก
อ่า อ่าเราเล่น
เราจะได้แบบนั้นไหม
โอเค อันนี้คือเล็บ
จะเป็นประมาณนี้
โอเค
ร้อนว่ะ
เราไปเข้าห้องน้ำ
เก่งวะเนี่ยเก่งวะเนี่ย
เป็นพ็อป นิดนึงนิดนึง
ก่อนมาเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องแอปแอปให้มันดูเก่งๆหน่อยป่ะวะ ขอดูก่อนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
หน้าโคตรบานเลย
สวยมาก ด้าน
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะ
อ่ามันเป็นมุม
สวยเนาะ ค่ะน่าเกลียดมากเลยค่ะเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเป็ดอะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละรูปมันยากนะรู้ไหม
เออเพราะฉะนั้นคือยังไงกดไลค์
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ค่ะก็กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมากแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อยากจะถามความรู้สึกทั้งสองคนว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ่ายรูปสนุกมากครับยกเว้นกินก็คือรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่ทำแล้วว่าอันนี้กินไม่ได้แน่ๆก็คือ
เออ
ใส่แอบใส่แยมสตรอเบอรี่ลงไปในแซนด์วิชซึ่งพอกินเข้าไปแล้วมันแบบ นี่อะไรอ่ะ
เออ
<laughs> แต่ภาพสวยนะ
อ่ะ เต็มสิบให้เท่าไหร่ เออแล้ว
เพราะว่านางแบบสวย ก็ไปแล้วแปด
อันนี้พูดถึงอาหารหรือ
งงไหมคะ
ไม่
ว่า
ไม่
อันนี้พูดถึงอันนี้พูดถึงอาหารคือพูดถึงอาหารนะเมื่อกี้ที่บอ
<chuckles>
อ๋อคัดค่ะคัด
กว่า คือ
ก็จริงๆก็สนุกมากเพราะว่าเหมือนแบบไม่ได้พูดคุยอะไรเงี้ยกับจูนแบบว่าอะไรแบบเนี้ยเออก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มานั่งแบบปิกนิกหรือว่าทำความรู้จักกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออเออก็ออกมาแบบที่โล่งๆบ้างมันก็รู้สึกผ่อนคลาย
อืม เออ
คือเราอะนั่งมาหลายชั่วโมงมากแล้วคือตอนเนี้ยแดดร้อนมากแบบขนาดนี่บ่ายโมงครึ่งเองคือร้อนมากแบบตอนแรกอะจริงๆคือเราอะเลือกที่ที่แบบมันร่มแล้วนะแต่นี่คือแดดแบบ มันมันไล่มาแล้วนะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บของกลับกันเลยละกันเนาะก็เดี๋ยวแพ็คของกลับกันเลยค่ะ ตอนนี้จูนก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาอย่างแรกก็คืออาบน้ำก่อนเลย แล้วก็เปลี่ยนชุดเพราะว่าร้อนมากจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงความรู้สึกในวันนี้กันหน่อยละกันเนาะก็จริงๆรู้สึก happy มากนะ เพราะว่าจูนอะไม่ค่อยได้ออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยกลัวดำด้วยกลัวแบบผิวเสียด้วยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็วันนี้นะคะมีแบบกิจกรรมอะไรหลายอย่างมากทั้งถ่ายรูปทำอาหารแล้วก็ถ่ายรูปอาหารเพื่อที่จะแบบมาแข่งขันกันอะไรเงี้ยว่าเออรูปของใครสวยที่สุดซึ่งจูนอะ happy มากนะคือเราไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนี้นึกออกปะเออแต่ว่าที่เสียอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่จูนไปอ่ะมันเป็นช่วงที่เกือบเที่ยงแล้วคือแดดอ่ะมันร้อนแล้วแสงที่แบบอยู่ในกล้องอ่ะมันแข็งนึกออกปะมันจะแข็งแข็งนิดนึงเออถ้าใครจะไปนะคะก็แนะนำให้ไปช่วงเย็นแบบสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะหรือไม่ก็เช้าไปเลยช่วงแบบเจ็ดแปดโมงอะไรเงี้ยจะดีกว่านะจ๊ะเตือนแล้วนะจ๊ะแล้วก็รูปที่ถ่ายวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะคะ จะบอกว่าแอบเฟลนิดนึงตรงที่อย่างที่บอกว่าแสงมันแข็งกับแบบช่วงที่เราเลือกเวลามาอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆการมาปิกนิกแบบเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งคือ prop เยอะ prop แน่นรูป mood and tone มันจะออกมาดูดีนะคะแต่ว่า มันค่อนข้าง control ยาก คือเหมือนด้วยเวลาที่มันจำกัดด้วยนึกออกปะทุกคน ถ้าเราบ่ายไปกว่านี้แสงมันจะลงหัวอีก ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ กับการมามาปิกนิกครั้งแรกเนาะ นี่คือครั้งแรกของจูเลยนะ ก็ happy นะคะ แต่ว่าแดดร้อนมากจริงๆ เสียอย่างเดียวเท่านั้นเองประเทศไทยนะคะ แต่จูนเองนะคะก็มีตัวช่วยดีๆเหมือนกันที่จะมาบอกต่อเพื่อนๆในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Marisa Kiss นะคะ Cica C and E Brightening and Soothing Gel นะคะตัวนี้นะคะก็เป็น Soothing Gel ตัวใหม่นะคะจาก Marisa Kiss นะคะ ซึ่งมีสารสกัดด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือซิก้านะคะ หรือว่าใบบัวบกนั่นเอง ตัวนี้นะคะก็จะช่วยปลอบประโลมผิวจากแสงแดดนะคะ ลดการอักเสบจากแสงแดด ตัวที่สองนะคะก็คือวิตามินซีจากผลคามูคามูนะคะ เขาบอกว่าช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือวิตามินอ ีค่ะ จะทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็น่าสัมผัสค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็เป็นเนื้อเจลนะคะ มีความแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมง่ายเหมาะมากๆกับแดดประเทศไทย เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านแบบจูนมากๆนะคะ คือจูนเป็นคนผิวขาวนะ แล้วก็ใสแต่ว่ามีปัญหาเรื่องผิวแห้งมากๆนะคะ แบบเวลานอนตอนกลางคืนบางทีก็คันเลยด้วย ก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นประจำก็ดีมากๆ แล้วก็ราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง คือหลอดใหญ่มากนะคะ นี่ให้ดูใหญ่แบบพอๆกับหน้าดูเลย คือหลอดใหญ่มากใช้ได้นานมากๆนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่วัตสันหรือว่าวัตสันออนไลน์ก็มีนะคะ ไปหาซื้อกันดูนะ ดีมากจริงๆจบแล้วนะคะกับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง June Wanwimol ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ Marisa Kiss นะคะ Cica C and E Brightening and Soothing Gel ด้วยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะทำให้ผิวจูนไม่อักเสบอีกต่อไป เย้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ